สวัสดีค่ะ งานกายภาพบำบัด กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โรงพยาบาลน้ำพอง วันนี้จะมานำเสนอวิธีการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดโดยขวดน้ำ ผู้ป่วยโควิด-19 เมื่อได้รับเชื้อ จะส่งผลต่อปอดทำให้เกิดอาการปอดอักเสบ ผู้ป่วยมีอาการแสดงดังต่อไปนี้ 1. หายใจไม่ทัน หายใจไม่สะดวก 2. หอบเหนื่อยง่าย 3. ไอเพิ่มมากขึ้น 4. ออกซิเจนในเลือดต่ำ 5. มีเสมหะคั่งค้างในปอดมากขึ้น โรคที่ห้ามออกกำลังกายด้วยวิธีการนี้ได้แก่ 1. โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคถุงลมโป่งพอง 2. โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ 3. โรคหลอดเลือดดำอุดตันที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัย 4. โรคลิ้นหัวใจตีบ การเตรียมตัวก่อนออกกำลังกาย 1. ออกซิเจนในเลือดอยู่ระหว่าง 95-100% 2. อุณหภูมิร่างกายไม่เกิน 38 องศาเซลเซียส 3. ชีพจรไม่เกิน 120 ครั้งต่อนาที 4. ความดันโลหิตไม่เกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอด 5. ไม่มีภาวะหอบเหนื่อยรุนแรง ใจสั่น ตาพร่ามัว หากมีอาการผิดปกติแจ้งพยาบาลทันที ประโยชน์ของการออกกำลังกายปอดด้วยขวดน้ำ 1. เพิ่มการระบายอากาศ แลกเปลี่ยนแก๊สภายในปอด 2. ป้องกันภาวะปอดแฟบ 3. เพิ่มประสิทธิภาพกล้ามเนื้อใช้หายใจ อุปกรณ์ประดิษฐ์ขวดน้ำ 1. ขวดน้ำขนาด 600 ลูกบาศก์เซนติเมตร 2. หลอด 2 หลอด 3. สกอตเทปใส 4. ฝาขวดเจาะรู วิธีประดิษฐ์ขวดน้ำฝึกหายใจ นำขวดน้ำขนาด 600 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่น้ำครึ่งขวด นำหลอดสำหรับเป่า ให้ปลายหลอดจุ่มลงไปในน้ำ นำหลอดสำหรับดูด ให้ปลายหลอดอยู่เหนือระดับน้ำประมาณ 3 นิ้ว ใช้สกอตเทปพันปิดที่ฝาและหลอด ให้ไม่มีอากาศเข้าออกภายในขวด ดังรูป วิธีการออกกำลังกายโดยขวดน้ำประดิษฐ์ การออกกำลังกายปอดโดยการเป่า ใช้หลอดที่ปลายจุ่มลงไปในน้ำ นั่งหลังตรง หายใจเข้าลึกๆ จากนั้นปิดปากให้สนิทกับหลอดดูด เป่าลมออกเบาๆ ยาวๆ 4-6 วินาที ทำต่อเนื่อง 5-10 ครั้งต่อเซต ทำทุกๆ 1 ชั่วโมง การออกกำลังกายโดยการดูด ใช้หลอดที่อยู่เหนือระดับน้ำ จากนั้นนั่งหลังตรงหายใจเข้าลึกๆ ปิดปากให้สนิทกับหลอดดูด ดูดลมเข้า 4-6 วินาที ทำต่อเนื่อง 5-10 ครั้งต่อเซต ทำทุกชั่วโมง หากรู้สึกเวียนศีรษะหายใจหอบเหนื่อย ให้หยุดพักทันที หากอาการไม่ดีขึ้นให้ปรึกษาแพทย์ วิธีการออกกำลังกายปอดโดยขวดน้ำธรรมดา 1. เตรียมขวดน้ำเปล่าขนาด 600 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่น้ำปริมาณครึ่งขวด ใส่หลอดจุ่มลงไปในน้ำ หลังจากนั้นหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้ ปิดปากให้สนิทกับหลอด เป่าน้ำในขวดให้เกิดฟองอากาศ เป่ายาวๆประมาณ 4-6 วินาที ทำต่อเนื่อง 5-10 ครั้งต่อเซต ทำทุกๆ 1 ชั่วโมง หากรู้สึกเหนื่อยเวียนศีรษะให้หยุดพัก หากไม่ดีขึ้นให้ปรึกษาแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลน้ำพอง